สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า Honda City นะคะ 1.5S ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ทั้งภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีขาวนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้าไฟนะคะ ไฟเราจะได้ไฟนะคะ Multi Reflector นะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางนะคะ ยางได้ปีใหม่ๆกันไปเลยค่ะ ได้ยางปี 2019 นะคะ ลูกค้าแม็กนะคะ อันนี้น่าจะเป็นล้อกระทะนะคะ ลูกค้า รถเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีการเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะในส่วนของ รอบๆตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ที่จับนะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามจริงๆรถคันนี้นะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้เรานะคะ2จุดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รายละเอียดนะคะ ภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบนะคะเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านปกตินะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ นั่งจอดรถกลางแดดนั่งก็ไม่ร้อนนะคะ ลูกค้าแอร์นะคะจะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ภายในอยู่อย่างกว้างค่ะขวางนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รายละเอียดนะคะสำหรับนะคะห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ สีดำนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวางนะคะ รถคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์นะคะ แห้งสนิทนะคะ ลูกค้าไม่มีการพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำนะคะกับเปลี่ยนสีแน่นอนนะคะกอไม้ร้านเราไม่มีนะคะ การันตีได้เลย เปิดมาทั้งหมด 21 ปีนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงค่ะ เบอร์แหม่มนะคะ 0804030163 นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้าหรืออีกสาขาหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ลูกค้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และแหม่มนะคะจะมีการอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ